สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Kha'Zix นะครับ ตำแหน่ง jungle เราจะมาเก็บแต้มตัวนี้กันครับ วันนี้ผมใส่เป็นโคม่าสีขาวมา เฮ้ยโคม่าสีนี้สวยอะ่ะ เพิ่งเคยเอามาเล่นนะเนี่ย เราก็จะมาเก็บแต้ม Kha'Zix กันนะครับ ผมเจอเป็นชินเฉา มา ไม่ได้เล่นนานเลยอะ Kha'Zix อะไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่า แต่ต้นเกมมันต้องฟาร์มก่อนนะเพราะว่าตัวมันไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่ในต้นเกม เราต้องฟาร์มแบบพอได้ของสักนิดนึงอะน่าจะไหวอยู่ ผมจะฟาร์มเป็น red ก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาทำ content pentakill กัน ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า แล้วก็ฟาร์มไปก่อนตอนนี้ ยังทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวล่างจะบวกกันแล้วเหรอ เดี๋ยวเอา blue เสร็จแล้วกบแล้วผมจะลงไปล่างเลยแล้วกัน ดูดิ สีเลือดอย่างเยอะอะ เราก็จะมา smite กบก่อน เอาเลือด เดี๋ยวรอให้เขาดันมาก่อน เดี๋ยวผมค่อยลงไป gank เฮ้ยผมเอากลางได้นะ รอก่อนรอก่อน สวย skill หนึ่งไม่ได้อะโดนไพ่ stun เลยเมื่อกี้ มา สวย ต่อเลยต่อเลย ไหนซื่อ คุ้ม ลงมารอบนี้คุ้ม ชินเฉานี่ไม่รู้ว่าเขาเวทผมหมดหรือยังเนี่ย ผมฟาร์มไปก่อน ได้ buff นามิด้วยเมื่อกี้ โอ้แต่ก็น่าได้อยู่นะ เออ โอเค ดีที่ skill สองยังโดน ลองลองเฉามา ดีนะเขาไม่จับเป็นไพ่เหลืองเมื่อกี้ นี่ผมไปเอามังกรได้นะ ทีมได้เปรียบ เอาแล้วเอาแล้วคู่ล่างบวกกันอีกแล้ว
An enemy has been slain.
สวย เออ ไหนซื่อ เอาต่อไหม เลือดเลือดเต็มเลย นึกว่าเลือดโล จะได้หน่อย เช้ามา มาดิครับ มาดิครับหลบจุก เฮล
Ally has been slain.
ชิปเปอร์คิวเฮ้ย โอ้ ผมกดอัพ skill ไอ ulti ไม่ทัน เพราะ skin นี้ก็เท่อยู่นะ โอเคไม่มีวอร์ดด้วย วอร์ดไหมตรงนี้ไม่มีวอร์ดด้วย สวย ดันดันชิปมาดันชิปมา มามา เออเรียบร้อย เอ ดี ซี บอก ถ้าขนาดนี้ ตายก็ได้นะ แป๊บนึงนะ สวยสวยงาม พี่ว่าตรงนี้ เข้าเลยเข้าเลย ไปดิครับ สวยละ เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ โน โอ้โหถ้า skill หนึ่งมาทันนะเมื่อกี้ การกลางให้ skill หนึ่งไป ชินเฉาอยู่ไหน โอ้ my god ชินเฉานี่แทบร้องแล้วมั้งเนี่ยเมื่อกี้ มีวอร์ด ได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ตายด้วย เขาตีทันพอดีเลย ดักดัก อ้าว สวย เราก็ตีมันก่อนไป เรียบร้อย ผมมีอันติอยู่นะ ขึ้นบนดีกว่า วอดวอด ตอนนี้เราเก็บเราเก็บเวลสเปดกัน เอายู ได้เหรอ สวย ไหนซื่อ จะตายเอาแล้ว ไม่มีเลือดแล้วอะ อ้าวอุ้ยสวยละ ว้าได้อีโวเอาเป็นอีโวปีกนะครับ เราจะได้บินกัน เรียบร้อย ระวังนะ ได้ไหม โอ้ my god quadra kill เราเก็บแพนต้าไม่ได้นะครับ เมื่อกี้กะจะ double jump อะกด skill ไม่ติด ยืนนิ่งเลย รู้รู้ รู้ดีจัด โอ้ถ้าเมื่อกี้ผมใช้ไอ้ double jump ได้นะ โคตรสวยอะ ที่กด skill ไม่ติดเลยอะแบบยืนนิ่งเลย ต้องรออีกรอบแล้วมั้ง รอบนี้ต้องเอา pentakill เอาไหม โอ้โหโดดไปจิงโจ้เลย เสียดายไม่ไม่ค่อยมีช็อตแบบแต่ว่าจำอะ
Destroyed a turret.
กลับบ้านก่อนซื้อของ
I has been slain.
โอ้ยโดนสตันอีกแล้ว โคตรเบื่อซีซีเลยผมต้องออกอันนี้ให้ได้ก่อน ผมมีสมัยอยู่ ตาฮาเวทผมนี่แบบนำเวลาเลยอะ โอ้ my god triple kill
An enemy has been slain.
อ้าวโดนด้วย ไหนซื่อ เมื่อกี้ไม่ได้มองว่า เอ ดี ซี อยู่ตรงตรงเนี้ย อ้าวเขายอมแล้ว จี จี
A summoner has disconnected.